การตรวจประเมินสภาวะความเครียดด้วยนะครับ โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ร่วมกับศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 พิษณุโลกนะครับในการตรวจประเมินภาวะสมดุลกายใจ ด้วยเครื่อง Biofeedback Neurofeedback ให้บริการเชิงรุกสำหรับผู้พิพากษาเจ้าหน้าที่ศาลที่จังหวัดอุตรดิตถ์ครับ ที่ห้องสันทนาการศาลจังหวัดอุตรดิตถ์นายศิริวัฒน์บุปผาเจริญผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์พร้อมด้วยนางสายสมรทองกองทุน รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์ครับก็ร่วมตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจ แก่เจ้าหน้าที่จากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับร่วมกับศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 พิษณุโลก ในการตรวจประเมินความเครียดและความสมดุลของระบบประสาทอัตโนมัติ ด้วยเครื่องมือ Biofeedback Neurofeedback ให้กับผู้พิพากษา และเจ้าหน้าที่ศาลจังหวัดอุตรดิตถ์ครับซึ่งทางทีม MCATT หรือ MCAT นะครับและทีมสหวิชาชีพก็ประกอบไปด้วยพยาบาลจิตเวชนักจิตวิทยาคลินิก นักสังคมสงเคราะห์ นักกิจกรรมบำบัด และนักวิชาการสาธารณสุข ตรวจประเมินภาวะสมดุลกายใจ สภาวะความเครียด และการทำงานของระบบประสาทอัตโนมัติ ด้วยเครื่อง Biofeedback Neurofeedback ครับ
การตรวจประเมินภาวะสมดุลกายใจนะครับด้วยเครื่องดังกล่าวเนี่ยก็เป็นการคัดกรองการความเสี่ยงนะครับด้านสุขภาพจิต และก็เพิ่มการเข้าถึงการรักษาเกี่ยวกับปัญหาด้านสุขภาพจิตครับได้แก่ ภาวะความเครียด ภาวะซึมเศร้า โดยเฉพาะในกลุ่มข้าราชการครับที่ต้องทำงานรับผิดชอบสูง ด้านกฎหมายอื่น ๆ ที่มีบทบาทหน้าที่ในการให้คำปรึกษาเรื่องกฎหมาย สืบค้นข้อเท็จจริง ตัดสินคดีความต่างๆ อีกทั้งต้องอำนวยความยุติธรรมในสังคมครับและก็รักษาผลประโยชน์ของรัฐ จนกลายเป็นความเครียดสะสมในระยะยาว ส่งผลกระทบต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจ หากพบความเสี่ยงปัญหาสุขภาพจิตที่เกิดจากภาวะความเครียดที่ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่อง ก็จะเข้าสู่การรักษาโดยทีมแพทย์ผู้เชี่ยวชาญอย่างทันท่วงทีนะครับ โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ 2 พิษณุโลก และโรงพยาบาลจิตเวชพิษณุโลก ที่สนับสนุนเครื่องตรวจคัดกรองไบโอฟีดแบ็กพร้อมกับเจ้าหน้าที่ด้วยผม